นะเรามาดูเรื่องของ ตัวสมุนไพรเรานะที่เห็นอยู่ด้านหลังผมเนี่ยเห็นไหมฮะ ตัวยาน้ำสมุนไพรจินเฮิร์บเนี่ยถือว่าเป็นพระเอกของบริษัทนะครับนะยอดขายดีมากสั่งซื้อกันเยอะแยะเลยนะเพราะเป็นสูตรตำรับ เป็นเครื่องดื่มสมุนไพรที่บำรุงร่างกายทำให้สุขภาพเรานั้นแข็งแรงนะฮะว่า ในตัวสมุนไพรของเราเนี่ยมันมีส่วนผสมหลายอย่างนะสมุนไพรจีนสมุนไพรไทยแล้วก็สมุนไพรของเกาหลีนะมันมีหลายตัวเลยที่ผสมผสานกันอยู่ แล้วมันก็จะมี ส่วนที่เป็นสูตรตำรับสูตรโบราณเลยนะฮะที่จะให้เราได้มีโอกาสได้ดื่มกันถือว่าเป็นสูตรฮ่องเต้ก็ว่าได้นะครับอ่ะมาดู ในเรื่องของตัวสมุนไพรจินเฮิร์บเนี่ย นะที่มีอยู่ ในตัวจินเฮิร์บเนี่ยนะมันมีอะไรที่ผมจะพูดเนี่ยตัวหลักๆเท่านั้นเองนะฮะหลักๆเท่านั้นเอง นะตัวแรกเนี่ยที่เป็นพระเอกเนี่ยก็คือตัวเห็ดหลินจือ ถามว่าถ้าเห็ดหลินจือเนี่ยถ้าพูดถึงว่าเห็ดหลินจือเนี่ยทุกคนเข้าใจว่าเห็ดหลินจือนั้นไปช่วยอะไรบ้างนะมีส่วนผสม อยู่ในตัว จินเฮิร์บตัวนี้นะครับเพราะว่ามันจะช่วยในเรื่องของสร้างภูมิต้านทานถูกไหมครับ แล้วก็ช่วยในเรื่องของการบำรุง อวัยวะภายในของเราเนี่ยนะแล้วก็ยับยั้งในเรื่องของการเกิดอะไรฮะเชื้อมะเร็งนะมีหลายๆคนนะที่เป็นมะเร็ง ตัวเห็ดหลินจือเนี่ยกันเยอะเลยนะจะโด่งดังกันนะโดยเฉพาะในเรื่องของการภูมิแพ้นะฮะแล้วก็บำรุงผิวพรรณเนี่ย ตัวเห็ดหลินจือเนี่ยถือว่าเป็นตัวเด่นนะในเรื่องของช่วยสุขภาพตรงนี้นะนอกจากนั้นมันก็จะมีอีกเยอะนะครับแต่ได้ผมเราคุยพอคร่าวๆตรงนี้จะมีตัวเซ็กตีนี่ก็เป็นสมุนไพรจีนนะเมื่อกี้ก็สมุนไพรจีนนะตัวเซ็กตีเนี่ยหรือถ้าภาษาไทยเราเขาเรียกว่า โกฐขี้แมว <laughs> ตัวนี้จะไปช่วยในเรื่องของการบำรุงไตนะผสมผสานอยู่ในตัวยาน้ำ จินเฮิร์บนะลดอาการ ต่อมหมวกไต นะของเราเนี่ยนะเหมาะสำหรับคนที่มีระบบ ภูมิคุ้มกัน นะแล้วก็ มีปัญหาเกี่ยวกับการผิดปกติของร่างกายเนี่ยฮะแล้วก็ช่วยในเรื่องของอาการหอบหืดได้ด้วยนะบำรุงในเรื่องของสตรีด้วยนะฮะในเรื่องของเซ็กตีคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับระบบเลือด ตัวยาน้ำสมุนไพรนี่แหละครับที่จะช่วยให้เรานั้น มี สุขภาพที่แข็งแรงนอกจากนั้นก็จะมีโตตงนะฮะอันนี้ก็เป็นสมุนไพรจีนเหมือนกันโตตงเนี่ยจะบำรุงในเรื่องของอวัยวะภายในโดยตรงเลยไม่ว่าจะเป็นตับ ไตปอดนะฮะหรือเกี่ยวกับอาการอ่อนเพลียต่างๆ พวกนี้จะมีสรรพคุณอยู่นะอาการปวดต่างๆไม่ว่าจะเป็นปวดหลังปวดเอว นะหรือปวดท้องปวดข้อเข่า นะแล้วก็ลดความดันโลหิตสูงอันนี้ก็เป็นจุดเด่นนะแล้วเรามาดูอีกสมุนไพรตัวหนึ่งเนี่ยที่เป็นของไทยเรา ที่เป็นพระเอกเหมือนกันนะเขาเรียกว่ากระชายดำ กระชายดำเนี่ยถ้าพูดถึงกันจริงๆแล้วเป็นยาอายุวัฒนะนะสำหรับ คนสูตรโบราณนะโดยเฉพาะพวกที่เป็นชาวเขาชาวม้งหรืออะไรต่างๆพวกนี้เขาปลูกกระชายดำเนี่ยรู้เปล่าว่าเขาสามารถมีเมียหลายคนเลยนะฮะแล้วก็บำรุงร่างกายนะทำให้ร่างกายนั้นแข็งแรงกระฉับกระเฉงด้วยแล้วก็มาดูของไทยอีกตัวหนึ่งก็คือตัวอะไรพริกไทยดำก็มีประโยชน์นะในเรื่องของพริกไทยดำมีส่วนผสมอยู่ในตัวจินเฮิร์บ ที่มันได้ปริมาณที่ครบถ้วนนะฮะนะจะช่วยอาการ บรรเทาอะไรฮะบรรเทาอาการไอเนี่ยนะคนที่มีปัญหาเป็นการไอเนี่ยตัวจินเฮิร์บนี่ช่วยได้นะครับแล้วก็กระตุ้นระบบการย่อยอาหารบางคนทาน ตัวจินเฮิร์บเนี่ยระบบ การย่อยโดยเฉพาะคนที่มีปัญหาการปวดฟันคนที่ดื่มจินเฮิร์บเนี่ยถ้ามีอาการปวดฟันอยู่ ลองอมไว้สักนิดนะครับ มันจะซึมซาบเข้าไปแล้วก็จะช่วยให้บรรเทาอาการปวดนั้นดีนอกจากนั้นก็จะช่วยในเรื่องของการคนที่มีปัญหาท้องอืดท้องเฟ้อ แล้วก็ตัวบำรุงผิวพรรณด้วยนะในตัวโสมเกาหลีเนี่ยถือว่าเป็นสุดยอดของโสมก็ว่าได้นะฮะช่วยในเรื่องของการบำรุงเลือดนะแล้วก็ผ่อนคลายช่วยทำให้เลือดนั้นมีออกซิเจน ได้อย่างสมบูรณ์แบบนี่ฮะตัวผสมผสานอยู่แล้วเราก็จะมี ตัวแอลกอฮอล์นะที่ส่วนผสมอยู่ ในตัวสมุนไพรเพื่อที่จะให้ตัวยาหรือตัวสรรพคุณของสมุนไพรเนี่ยมันออกฤทธิ์ นะโดยเอาในเรื่องของตัวแอลกอฮอล์นี่แหละมาช่วยนะครับสรุปแล้วเนี่ยตัวสมุนไพรจินเฮิร์บเนี่ยมันจะช่วยในเรื่องของ ลดอาการไอนะการเจ็บคอนะคนที่มีปัญหาพวกนี้ดื่มได้เลยครับ นะแล้วก็มีอาการบรรเทาอาการภูมิแพ้คนที่มีอาการแพ้ต่างๆนะแพ้แดดแพ้แสงหรือแพ้อะไรก็แล้วแต่ฮะที่มีอาการแพ้มาเนี่ยจะช่วยลดได้นะครับแล้วก็ช่วย ต้านในเรื่องของเชื้อไวรัสเชื้อแบคทีเรียต่างๆนะโดยเฉพาะที่ผ่านมาเชื้ออะไรครับเชื้อไวรัสเชื้อโควิดต่างๆพวกนี้นะมันช่วยได้คนที่ทานตรงนี้ไปแล้วเนี่ยก็จะไม่ค่อยมีปัญหาในเรื่องของการเป็นโรคเหล่านี้ช่วย การนอนหลับนะคนที่บอกว่านอนหลับไม่ค่อยดีนะตัวนี้เลยฮะช่วยได้เลยนะครับแล้วก็ช่วยบำรุงในเรื่องของระบบการย่อยอาหาร นะแล้วก็บรรเทาอาการอ่อนเพลียปวดเมื่อยต่างๆนี่พวกนี้ก็จะช่วยได้นะครับแล้วก็บำรุงในเรื่องของ ร่างกายนะแล้วก็ไปเพิ่ม พลังให้ร่างกายนั้นมีแรงขึ้นนะความสมดุลให้เรานั้นมีความสมดุลแล้วก็เสริมสร้างในเรื่องของระดับน้ำตาลในเลือดของเราได้ดีด้วยนะคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับ ระดับน้ำตาลเนี่ยก็จะค่อยลดไปลดไปอันนี้คือสรรพคุณของเด่นๆของมันนะตัวจินเฮิร์บเนี่ย